สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมในวันนี้นะครับ วันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้มีเรื่องราวมากมายเลยที่มาเล่าให้ฟัง ความน่าสนใจมีเยอะมากวันนี้ หลังจากที่มีการปะทะกันเมื่อวานนะ วันนี้เป็นวันที่สองของการปะทะในรอบที่สอง ระหว่างไทยกับกัมพูชา ความน่าสนใจในวันนี้ปะทะกันหลายแนวมาก แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจสำหรับแอดมินก็คือการที่ไทยใช้โดรนไปโจมตีกระเช้าแล้วก็บันไดของเขมรที่ขึ้นมายังเนินสามห้าศูนย์ ซึ่งเนินสามห้าศูนย์เนี่ยจะอยู่ใกล้กับปราสาทตาควายใช่ไหม และเป็นอุปสรรคกับเรามากในการที่เข้าไปยึดปราสาทตาควาย ต้องอธิบายก่อนว่าปราสาทตาควายเนี่ยเป็นพื้นที่อ้างสิทธิ์ ไทยก็อ้างสิทธิ์ว่าเป็นของเรา กัมพูชาก็อ้างสิทธิ์ว่าเป็นของกัมพูชา ไทยในทางทฤษฎีแล้ว ปราสาทตาควายก็คือพื้นที่อ้างสิทธิ์ไม่ได้เป็นของไทย แล้วก็ไม่ได้เป็นของเขมรนะ อันนี้อธิบายให้ฟังตามทฤษฎีก่อน แต่ว่าการปะทะรอบแรกอ่ะ เขมรเข้ามายึดปราสาทตาควายไว้ แล้วก็ไม่ได้ถอนออกไป เพราะว่าข้อตกลงที่ไปตกลงกันที่มาเลเซียก็คือว่าใครยึดตรงไหนได้ให้อยู่ตรงนั้นก่อน รอเจรจาในวันข้างหน้า แต่ว่ามีหลังจากที่มีการปะทะรอบสองแน่นอนว่าปราสาทตาควายเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ค้างคาใจเราใช่ไหมว่าเขมรเข้ามายึดได้ยังไง แล้วเราแพ้ได้ยังไง อันนี้แอดมินจะไม่เล่าย้อนกลับไปว่า อ่า มีมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้างในการปะทะรอบแรกที่ปราสาทตาควายนะ เพราะว่าเรื่องราวดราม่านี่มันมีเยอะมากที่ปราสาทตาควาย สุดท้ายแล้ว เขมรยึดได้ครับผม นี่คือความจริง เขมรยึดได้ เขมรยึดปราสาทตาควายได้ ทำให้มันค้างคาใจเรา ครั้งที่แล้วแม่ทัพอดีตแม่ทัพภาคที่สองก็บอกว่าเราอะวางยุทธวิธีที่จะทวงคืนปราสาทตาควายไว้ละ สามถึงสี่ ยุทธวิธี รอแค่เวลาไหนเท่านั้นเอง คือเราอะต้องการจะทวงคืนอยู่แล้ว ไม่ปล่อยแน่นอน ไม่ปล่อยไว้อย่างนี้แน่นอน ซึ่งหลายคนนะ คนไทยหลายคนก็คาดหวังว่าเราจะเอาคืนให้ได้ แต่ว่ามันยังไม่มีโอกาส แต่ว่าวันนี้มีการปะทะรอบสอง มันเป็นโอกาสของเราแล้ว ที่จะเข้าไปยึดปราสาทตาควายให้ได้ หลายคนคิดแบบนั้น แอดมินก็คิดแบบนั้นว่ามันเป็นโอกาสแล้วนะ ไม่ทุบตอนนี้จะทุบตอนไหนใช่ไหม เราก็ลุ้นกันอยู่ว่าจะมีการเปิดตลอดแนวแล้วเราอ่ะจะเข้าไปยึดปราสาทตาควายไหม แต่ว่าตอนเนี้ยมันมีการมีข่าวออกมาว่ามีการปะทะหนักที่ปราสาทตาควาย มันก็เป็นความหวังของเราว่าเรากำลังจะเข้าไปยึดคืนแล้วนะ เมื่อเช้ามีข่าวมาว่าไทยเนี่ยส่งโดรนเข้าไปหย่อนอาวุธโจมตีใส่กระเช้ากับบันไดของเขมรที่ขึ้นมายังเนินสามห้าศูนย์ เนินสามห้าศูนย์ก็คือเนินใกล้ๆกับปราสาทตาควายซึ่งอยู่สูงข่ม ทำให้เป็นอุปสรรคของไทยมากในการที่จะเข้าไปถึงตัวปราสาทตาควายได้ เพราะว่าจะถูกโจมตีจากเขมรที่อยู่เนินสามห้าศูนย์ลงมาใส่เรา เรียกว่าเนินสูงข่มที่ได้เปรียบเรามาก เราพยายามยึดพยายามจะโจมตีครั้งที่แล้วเราทำไม่ได้ แต่ว่าวันนี้เราเริ่มสกัดการส่งกำลังของเขมรขึ้นไปแล้ว ก็แสดงว่ามีโอกาสใช่ไหม ได้ข่าวว่าตอนนี้ปะทะหนักที่ปราสาทตาควายนะ เราต้องส่งใจช่วยทหารของเรา ยังไงก็แล้วแต่ มัน มันต้องทำนะ เราเราก็ต้องยอมรับยอมรับในระดับหนึ่งว่า อาจจะอาจจะ คนเราอาจจะเจ็บบ้างแต่ว่าที่สุดแล้วถ้ามันประสบความสำเร็จในการยึดปราสาทตาควายได้มันจะดีมาก เพราะว่าจะทำให้เราได้เปรียบในการเจรจาอย่างอันนี้แอดมินยังคิดเหมือนเดิมนะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะมันต้องจบที่การเจรจาแต่ถ้าเรายึดพื้นที่ได้เราจะได้เปรียบในการเจรจานะ ซึ่งหลายคนอ่ะคนไทยหลายคนก็ไม่โอเคกับการที่เขมรมายึดปราสาทตาควายไว้แบบนี้ใช่ไหมล่ะ อันนี้คือที่ปราสาทตาควายนะความยากในการยึดปราสาทตาควายก็คือ อ่าชัยภูมิเราเสียเปรียบอีกอย่างหนึ่งที่มันมีเขาเรียกว่า ข้อมูลจากครั้งที่แล้วการปะทะครั้งที่แล้วก็คือเขมรเขามีใช้โดรน เยอะมากที่ปราสาทตาควาย เราก็ลองดูว่าเราจะโอเคไหมซึ่งแอดมินคิดว่าเราเตรียมตัวแล้วครั้งนี้เรามีเวลาเตรียมตัวนะที่ปราสาทตาควายโดรนของเขมรหรือว่า ยุทโธปกรณ์ของเขมรอาจจะได้รับการแก้ไขวางแผนในการโจมตีหรือว่าเตรียมรับมือไว้ระดับหนึ่งแล้ว แต่ข่าวว่าตอนนี้นะ คือเราปะทะหนักแล้วที่ตาควายต้อง ลุ้นแล้วก็ส่งกำลังใจให้กันด้วยว่า กองทัพไทยจะทำสำเร็จไหมทหารไทยจะทำสำเร็จไหมที่ปราสาทตาควายนะถ้าเรายึดคืนมาได้มันจะดีมากในการเจรจาต่อรองเพราะว่ายังไงอ่ะ ไอ้ศึกครั้งนี้มันไม่จบราบคาบแน่นอนมันต้องสุดท้าย ต้องกลับมา เจรจากันเหมือนเดิมแต่ว่าถ้าเรายึดได้เราจะได้เปรียบแล้วมันก็จะได้หายค้างคาใจแล้วว่าทำไมเรายึดไม่ได้เราจะได้หาหายค้างคาใจแอดมินวางแบบนั้นนะครับให้กำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือที่จังหวัดสระแก้วอำเภอโคกสูงนะไอ้พื้นที่เนี้ยไม่ได้อยู่ในพื้นที่ของกองทัพภาคที่สองแล้วแต่ว่าอยู่ในพื้นที่รับผิดชอบของกองทัพภาคที่หนึ่งหรือว่ากองกำลังบูรพานั่นเองครั้งที่แล้วกองทัพภาคที่หนึ่งถูกวิจารณ์หนักเลยว่าอ่าไม่ได้เปิด การรบกับเขมรแอดมินก็เข้าใจกองทัพภาคที่หนึ่งนะเพราะว่าเขมรไม่ได้เข้ามา ปะทะในกองทัพภาคที่หนึ่งใช่ไหมมันก็เลยไม่ได้ก็เลยปะทะไม่ได้แต่ว่าหลังจากนั้นมามีการขุดคุยกันว่าพื้นที่ของกองทัพภาคที่หนึ่งเนี่ยก็คือบ้านหนองจานกับบ้านหนองหญ้าแก้วเขมรล้ำเข้ามา แล้วทำไมไม่จัดการซึ่งแน่นอนพอสืบสาวราวเรื่องไปปุ๊บใช่ไหมมันค้างคามาสี่สิบกว่าปีแล้วก็มีเรื่องราวเบื้องหลังเยอะแยะมากมายแล้วมันก็ค้างคาอยู่อย่างนั้นหลังจากที่มีการเปลี่ยนแม่ทัพภาคที่หนึ่ง ไม่ไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าเขามีความผิดแล้วเปลี่ยนนะเขาไปรับตำแหน่งที่มันสูงกว่าก็มีแม่ทัพคนใหม่ขึ้นมาแล้วก็มีการเอารถไถไปไถทุ่นแล้วก็ คืนพื้นที่ให้กับชาวบ้านนะแต่ว่าในความจริงแล้วชาวบ้านก็ยังเข้าไปตรงนั้นไม่ได้หรอกมันก็ยังค้างคาอยู่แล้วต่อมามีการตกลงกันว่าจะ เจรจานะปักหมุดชั่วคราวระหว่างหลักแดนเนี่ยเพื่อแล้วใช้เรดาร์ในการวัดตอนนี้กำลังปักหมุดชั่วคราวแล้วก็ใช้เรดาร์ในการวัดอยู่แต่ว่าพอมันเกิดเหตุปะทะรอบที่สองใช่ไหมครั้งที่แล้วเขมรไม่มาแต่ว่าครั้งนี้มันแปลกไป เขมรส่งกำลังเข้ามาที่ชายแดนสระแก้วเยอะมากซึ่งแน่นอนอะมัน เขาเรียกว่ายังไงอะเขาเรียกว่าเตรียมพร้อมในการที่จะปะทะแน่นอนนะคุณจะทำอย่างนี้ใช่ไหมคุณจะรบใช่ไหม กองทัพภาคที่หนึ่งบอกว่าเราก็พร้อมจัดให้ แล้วนี้หลายคนบอกว่าไม่พอนะปะทะอย่างเดียวไม่พอนะบ้านหนองจานบ้านหนองหญ้าแก้วเนี่ยต้องต้องจัดการเลยไม่ต้องไปใช้เรดาร์แล้ว ถือโอกาสนี้ยึดคืนมาให้ได้นะ อันนี้คือเป็นความคาดหวังของใครหลายคนที่เราจะใช้โอกาสนี้จัดการปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างเลยนอกจากยึดปราสาทตาควายแล้วมายึดบ้านหนองจานบ้านหนองหญ้าแก้วคืนด้วยเพราะว่าสองที่นี้ก็เป็นสิ่งที่มันค้างคาใจเราเหมือนกันนะว่าทำไมเราปล่อยให้เขมรเข้ามาอยู่ได้ตั้งนานใช่ไหมจัดการอะไรไม่ได้เลยซึ่งวันนี้ได้โอกาสของเราแล้วที่เราจะ เอาคืนมา ด้วยกำลัง แม้ว่าแนวทางการเจรจามันมีอยู่แต่ว่ามันได้โอกาสไงมีการปะทะรอบสองไอสถานการณ์หน้างานมันเปลี่ยนไปแอดมินพูดกับว่าหน้างานอีกแล้วขออภัยนะสถานการณ์ในตรงนั้นนะแนวหน้านะมันเปลี่ยนไป ก็เลยจะถือโอกาสนี้เข้ายึดได้ไหมนี่คือ หลายๆคนคิดอย่างนั้นนะและในที่สุดนะ ก็มีข่าวว่ากองทัพภาคที่หนึ่งส่งยานเกราะเข้าไปแล้วเข้าไปที่บ้านหนองจานแล้วก็คือ เลยเขตแนวรั้วที่เรากั้นไว้เข้าไปแล้วแล้วก็มีการปะทะกันที่บ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วแล้วก็ตามบริเวณชายแดนแถวนั้นนะเราต้องติดตามต่อไปนะว่า ยังยังไงเราจะยึดได้ไหมแต่ว่าความน่าสนใจคือแอดมินไม่รู้ว่าเขมรน่ะเขาอพยพชาวบ้านออกจากตรงนั้นแล้วหรือไม่ เราไม่รู้ไง ไม่มีข่าวออกมาเราก็คาดหวังว่าเขาจะอพยพออกไปก่อนจะได้ทุบได้แบบถนัดมือนะแต่ว่าถ้ายังมีคนอยู่หรืออะไรเนี่ยความกลัวของแอดมินก็คือกลัวว่าเขมรจะสร้างสถานการณ์ให้มันดูไม่ดีให้ไทยดูไม่ดีในการละเมิดสิทธิ์ของพลเรือนอย่างเงี้ยแอดมินคิดอย่างนั้นมากกว่ากลัวแบบนั้นมากกว่าแต่ว่าแอดมินคิดว่าเนี่ย มันได้โอกาสแล้วที่เราจะยึดบ้านหนองจานบ้านหนองไอ้แก้วแต่ว่าความยากของบ้านหนองจานกับหนองยะแก้วยากกว่าที่ปราสาทตาควายอยู่ในกรณีที่ว่ามันเป็นบ้านของพลเรือน มีชาวบ้านอยู่ไม่สามารถที่จะ ทำการโจมตีแบบเด็ดขาดได้ต้องระมัดระวังเยอะเพราะว่ายังไงปุ๊บอะต่อให้เรายึดได้ใช่ไหมยึดได้ครองพื้นที่ไว้ก่อนแต่ว่า มันมีบ้านของเขมรนะอยู่เยอะมากแล้วมันจะไปเข้า ในส่วนของสิทธิมนุษยชนนะที่ ยู เอ็น จะเข้ามาได้ เนี่ยคือความยากนะอธิบายความยากก่อนนะว่าที่บ้านหนองจานหนองหญ้าแก้วยากกว่าปราสาทตาควายในเรื่องนี้เรื่องสิทธิมนุษยชนแน่นอนว่าตอนนี้เราก็ไม่ได้สนใจอะไรมากใช่ไหมขอให้เรายึดไว้ก่อนใช่ไหมแต่ตอนนี้มีข่าวว่าเราเข้าไปยึดแล้วจะเป็นอย่างไรเราต้องติดตามต่อไปแล้วก็ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ของเรา เพราะว่านั่นคือแผ่นดินของเรานะ จะแก้ปัญหายังไงยึดไว้ก่อน ค่อยว่ากัน ว่ากันทีหลังก็ได้จะเป็นยังไงก็แล้วแต่พร้อมอะพร้อมสู้อะแต่ว่าต้องยึดพื้นที่ไว้ก่อนตึงกำลังไว้ก่อนว่าเรื่องนี้ไม่ธรรมดานะเพราะว่ามันมันไม่ได้จบ คนที่บอกว่าลบให้จบให้เด็ดขาดให้อะไรไปเลยเนี่ยไม่ใช่ ยังไม่จบมันต้องจบที่การเจรจาแต่เราเจรจาอย่างไรให้เราได้เปรียบนี่คือสิ่งที่เป็นโอกาสของเราแล้ว ต้องทำใจนะคนที่บอกว่าลบเลยลบเลยอ่ะนี่ลบแล้วลบให้แล้วแล้วก็ต้องทำใจ ยอมรับในหลายๆอย่างที่จะเกิดขึ้นทั้งการเจรจาในอนาคตทั้งเรื่องราวของนานาชาติเรื่องราวของ ยู เอ็น ที่จะเข้ามามีส่วนร่วมแน่นอนแต่ว่าตอนนี้เราให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ของเราไว้ก่อน support ของ support ประเทศเราไว้ก่อน จะเกิดยังไงขึ้นช่างมันตอนนี้ทุบไว้ก่อนค่อยว่ากันครับผม